โอเค สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้จะเป็นกิจกรรมที่ สิบสี่ นะครับ เป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเป็นกิจกรรมที่ สิบสาม เราเรียนอะไรไปจำได้ไหมครับ เป็นกิจกรรมที่ สิบสาม คืออะไรนะ คือให้ฟังใช่ไหมครับ ให้ฟังแล้วก็เติมลงไป ให้ฟังแล้วเติมลงไปใช่ไหม ลองดูสิครั้งที่แล้วเป็นยังไง ตัวนี้นะครับก็คือฟังแล้วเติมข้อมูลลงไปสี่ช่องนะครับ ชื่ออายุประเทศและเมืองนะครับสำหรับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ Grammar นะครับ ก็คือกิจกรรมที่ สิบสี่ ในหนังสือเรียนจะอยู่หน้าที่ สิบสอง นะครับ พร้อมแล้ว พร้อมหรือยังครับ Let's go. อ่า ตัวนี้นะครับก็คือ verb to be นะครับ verb to be ส่วนตัวนี้คือ question words มีคำว่า how old กับ where นะครับ How old are you ก็คือคุณอายุเท่าไหร่ I'm fifteen ก็คือฉันอายุ สิบห้า ปีนะครับ Where is he from? He's from Tokyo. Tokyo นะครับ อันนี้ก็คือโตกับคโยนะครับ หรือแปลเป็นไทยคือโตเกียวนะครับ โตเกียวเราไปซื้อขนมโตเกียวที่ที่ญี่ปุ่นได้ไหม โตเกียว อ่า ทีนี้ อ่าคำว่า apost อันนี้เขาเรียกว่า apostrophe s นะครับ apostrophe s เขียนไม่สวยเลยเอาใหม่นะ apostrophe s นี่ย่อมาจาก is นะครับ ย่อมาจาก is นะครับ ทีนี้มาดู verb to be ฝั่งนี้ affirmative ซึ่งเป็น singular และ plural นะครับ singular ก็คือจำนวนมีแค่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะ singular คือหนึ่ง plural คือมากกว่า มากกว่าหนึ่งจำนวนอะไรบ้างมากกว่าหนึ่งก็คือสองจนถึง อ่าตั้งแต่สองไปเรื่อยๆ นับไม่สิ้นสุดนะครับ อ่านับไม่ถ้วนนะครับ <laughs> ต่อไป I'm I'm ก็คือฉันนะ ฉัน ฉันก็มีแค่คนเดียว you ก็คือคุณ คุณนี่ก็มีแค่คนเดียว he ก็คือเขาผู้ชาย she ก็คือเขาผู้หญิง it ก็คือมัน มันในในที่นี้สามารถแทนด้วยเป็นสัตว์ก็ได้สิ่งของก็ได้ ทีนี้ <coughs> I'm I'm ในนี้ก็คือ I am นะครับ I am ส่วน you are you are ก็คือ you are นะครับ อันนี้ apostrophe re นะครับ ก็คือย่อมาจาก r นะครับ อ่า แล้วในนี้ apostrophe s ก็คือเหมือนตัวนี้ใช่ไหมครับ apostrophe s apostrophe s เนี่ยก็คืออะไรครับ ตัวนี้ครับ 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 ก็คือ <clears throat> is นะครับ is เขาเรียกว่า verb to be นะครับ จะผันตามประธานนะครับ I am you are he she และ it ในนี้ก็คือ verb to be ในนี้แปลว่าเป็นนะครับ ซึ่ง verb to be สามารถแปลได้สามอย่างคือเป็นอยู่คือ แต่ในนี้แปลว่าเป็นนะครับ ก็คือ I'm อ่าเดี๋ยวครูเคลียร์ก่อนนะครับ เขียนประโยคได้ดังนี้ I'm Italian ฉันเป็นชาวอิตาลีนะครับ Italian ก็คือชาวอิตาลี ต่อไป you you are ก็คือ you are นะครับ you are Italian นะครับ ต่อไปประโยคที่สาม He's Italian เขาเป็นชาวอิตาเลียน ต่อไป she's นะครับ she's Italian ก็คือเธอ เธอหรือเขาผู้หญิง เป็นชาวอิตาเลียนได้ชาวอิตาลีนะครับ she's Italian ก็คือเขาผู้หญิงเป็นชาวอิตาลีนะครับ ชาวอิตาเลียนได้ไหม อิตาเลียนหรือเบตเลียนก็แต่ถ้าแปลเป็นไทยก็คืออิตาลี ชาวอิตาลีอ่ามาจากประเทศอิตาลีก็เป็นชาวอิตาลีนะครับ it's It's Italian. It's ในนี้อาจจะเป็นสัตว์หรือเป็นสุนัขเป็นแมวแมวเป็นชาวอิตาเลียนเหรอเอออะไรเงี้ยก็งงๆกัน It's Italian.
แมวสายพันธุ์อิตาเลียน
แมวสายพันธุ์อิตาเลียนอย่างเงี้ยเหรอครับก็ไม่ทราบ งงๆเหมือนกันว่ามี it มาทำไม ต่อไป plural ก็คือจำนวนที่มากกว่าหนึ่งนะครับ มากกว่าหนึ่งตั้งแต่สองขึ้นไป ตั้งแต่สองเป็นต้นไปนะครับ <laughs> มีคำว่าอะไรบ้าง We are, you are อ่าทำไม you กับ you มันมาเหมือนกัน เพราะว่า you อันที่เป็น singular ก็คือคุณ คุณก็คือหนึ่งแต่ you are คือพวกคุณ อันนี้พวกคุณก็คือรวมถึงคุณด้วย และก็เพื่อนคุณด้วย แล้วก็ใครก็เพิ่มไปเป็นสองคนสามคนสี่คน ไปเรื่อยๆ พวกคุณ แต่นี่คุณคนเดียวนะครับ ส่วน they are ก็คือพวกเขานะครับ วิธีการเขียนประโยคก็มีอย่างนี้ เป็น we are Italian, you are Italian พวกคุณเป็นชาวอิตาเลียน they are Italian และพวกเขาเป็นชาวอิตาเลียนนะครับ อันนี้เรียบร้อย ต่อไปโน้ตตรงนี้ My telephone is new นะครับ โทรศัพท์ของฉันใหม่นะครับ It's new. It's ในนี้ก็คือเป็นตัวที่มาจากคำว่า my telephone นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใหม่นะ my telephone กับคำว่า it เวลาอ่าอันนี้คือประโยคนี้แปลว่าโทรศัพท์ของฉันใหม่ It's new. It ในนี้ เป็นตัวที่ เป็นตัวที่ยังไงครับ
บ่งบอกโทรศัพท์
เป็นตัวที่บ่งบอกถึงโทรศัพท์ ซึ่งไม่พูดคำว่าโทรศัพท์อีกรอบนึงซึ่งใช้คำว่า it แทนนะครับ จะเป็นการใช้คำที่ซ้ำ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ it แทนคำว่า my telephone นะครับ It's new อ่าต่อไป ต่อไปดูข้างล่างนี้มีคำว่า question affirmative และก็ negative affirmative คือเป็นประโยคบอกเล่า negative คือเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ มีคำว่าสังเกตได้ง่าย ๆ ก็คือประโยคบอกไอประโยคคำถาม ประโยคคำถาม ประโยคบอกเล่า และประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถามจะมีเครื่องหมาย question mark นะครับ เครื่องหมายตกเครื่องหมาย เครื่องหมาย question mark อันนี้เป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ เวลาเขียนประโยคนะครับเราก็เขียน Where am I from นะครับ Where am I Where am I from ฉันมาจากที่ไหนนะครับ ฉันมาจากที่ไหน อ่า ฉันมาจากที่ไหนนะครับ ต่อไปประโยคที่สอง Where are you from คุณมาจากที่ไหนนะครับ ต่อไป Where is he from เขามาจากที่ไหน อันนี้คือเขาผู้ชายนะครับ เขาผู้ชาย ส่วนอันนี้เธอหรือหล่อนผู้หญิงนะครับ เขียนไม่สวยเลย เป็น where is he from กับ where is she from where is it from มันมาจากที่ไหน อ่า ทีนี้ครบไปแล้วนะครับ อันนี้คืออันนี้จากข้างบนเนี่ย เป็น singular ใช่ไหมครับ singular singular คืออะไรครับจำนวนหนึ่งเดียวนะครับ where อ๋อเขียนไม่สวยเลย เอาใหม่ where อันนี้ where แล้วก็ are we from พวกเรามาจากที่ไหนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเปลี่ยนสีนะ where อีกรอบหนึ่ง Where are you from พวกคุณมาจากที่ไหน ต่อไปประโยคสุดท้าย Where are they from พวกเขา พวกเขามาจากที่ไหนนะครับ ทีนี้พอจะตอบ อย่างเช่นคำถามแรก Where am I from ฉันมาจากที่ไหน I'm from Rome ฉันมาจากกรุงโรมนะครับ ต่อไปประโยคที่สอง You are from Rome คุณมาจากโรม อันนี้จะเห็นว่าเปลี่ยนแค่ตัวด้านหน้าใช่ไหมครับ เปลี่ยนแค่ประธาน from Rome คือมาจากโรม กรุงโรม He's from Rome she's from Rome it's from Rome แล้วก็ we are from Rome you are from Rome แล้วก็ they are from Rome You ในนี้คืออะไรครับ you อันแรกคือคุณใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวเขียนก่อนไม่สวยเลยอ้าวคุณ แต่ you ในนี้ก็คือ พวกคุณ พวกคุณก็คือมีมากกว่าหนึ่งนะครับ รวมตัวฉันเองด้วย ก็เลยเป็น พวกคุณ ส่วน we we เนี่ยรวมตัวฉัน พวกเรา อ่า ต่อไป ประโยคปฏิเสธยังไง มันต่างกันยังไงครับ affirmative กับ negative ประโยคปฏิเสธเนี่ยจะมีคำว่า not เข้ามา ตัวนี้ n apostrophe t ก็คือ not นะครับ เป็น not เป็นตัวย่อของ not เป็นตัวย่อของ not นะครับ เป็นตัวย่อของ not เป็นตัวย่อของ not นะครับ ตรงนี้ เขียนประโยคได้อย่างไร เขียนประโยคว่า I'm not from Rome ฉันไม่ได้มาจากกรุงโรม You aren't aren't from Rome คุณไม่ได้มาจากโรม มาจากกรุงโรม He isn't from Rome เขาไม่ได้มาจากกรุงโรม She's from Rome. She isn't นะครับ อ่านว่า isn't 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 นี่ aren't นะครับ aren't อันนี้ก็ aren't อันนี้ก็ aren't นะครับ We aren't from Rome aren't ย่อมาจากอะไรครับ ย่อมาจาก are not โอเค are not เขียนให้สวยเลย ทีนี้กิจกรรมที่ สิบสี่ทำอะไรครับ กิจกรรมที่ สิบสี่ ก็คือ ให้นักเรียนแปลประโยคนี้นะครับ สิบ ประโยค ครูแปลให้แล้ว สอง ประโยค How old are you? คุณอายุเท่าไหร่นะครับ ต่อไป I'm fifteen ฉันอายุ สิบห้า ปีนะครับ ต่อไปข้อ สาม Where is he from? He from Tokyo แปลว่าอะไร I'm Italian แปลว่าอะไร ต่อไปข้อ หก You are Italian. He's Italian. We are Italian. They are Italian และ I'm not from Rome สุดท้ายนะครับ อ่า ลองมาดูซิ ให้เวลาทำสองนาที ติ๊กตอก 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 หมดเวลา อ่า ทีนี้ Where are you from คืออะไรครับ ครูจะเขียนหรือครูจะพิมพ์ดี เพราะครูเขียนไม่สวยเลยเอาใหม่นะ ครูจะพิมพ์ดีกว่า อ่า พิมพ์ดีกว่านะ Where is he from คืออะไรครับ เขาใช่ไหมครับ เขามาจากที่ไหน ใช่ไหมครับ อ่า ต่อไป He's from Tokyo.
อันนี้นะ อันนี้นะอันนี้นะ ข้อสี่นะ เขานะครับ เขาในนี้คือ เขาผู้ชายนะ เขามาจาก มาจากอะไรครับ เมืองอะไรครับ มาจากเมืองโตเกียวนะครับ เมืองโตเกียวไม่รู้ขายขนมโตเกียวไหม ไม่ทราบนะครับ ต่อไป I'm Italian I'm Italian แปลว่าอะไรครับ ฉันเป็นชาวอิตาเลียนได้ไหม ปกติเราจะแปลว่าชาวอิตาลีนะครับ ต่อไป อุ้ย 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 อะไรเอาใหม่ เคลียร์ อ่าอ๋อ มันทับเส้นนี่ มันทับเส้น เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะเลื่อนใหม่ มันทับเส้น ทับเส้น อ้าวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ต่อไป อ่ะ ดูข้อหกข้อหกข้อหกเลย ข้อหก You are Italian ก็คืออะไรครับ คุณก็ได้หรือพวกคุณก็ได้นะครับ แปลได้สองอย่าง คุณหรือพวกคุณก็ได้นะครับ คุณ อ่า คุณอะไรครับ คุณเป็นชาวอิตาลีนะครับ คุณเป็นชาวอิตาลี หรือว่าพวกคุณก็ได้ แปลได้สองอย่างนะครับครูวงเล็บพวกไว้ก่อนอ่าพวกก็ได้ พวกคุณหรือว่าคุณสามารถแปลได้สองอย่างนะครับ ต่อไปข้อเจ็ดนะครับ He's Italian เขา เขาเป็นชาวอะไรครับ เป็นชาวอิตาลีอ่าแล้วก็พวกเรา we are พวกเราเป็นชาวอะไรครับ เป็นชาวอิตาลีเหมือนกัน จะสังเกตเห็นว่าประโยคมันก็จะคล้ายๆกัน แต่มันเปลี่ยนแค่ตัวหน้าและตัวคำแรกและคำที่สองนะครับ คือประธานและก็ verb to be verb to be เปลี่ยนผันไปตามประธานนะครับ ต่อไปสุดท้ายไอ้ข้อเก้าพวกเขานะครับ พวกเขาอะไรครับ เป็น เป็นอะไรครับ เป็นชาวอิตาลี เป็นชาวอิตาลีอ่าสุดท้าย I'm not I'm not ก็คือฉัน ทีนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ มีคำว่าไม่ I'm not ฉันไม่ได้มาจาก ไม่ได้มาจากกรุงโรมแล้วกัน ไม่ได้มาจากกรุงโรม โอเค เสร็จเรียบร้อยกิจกรรมที่ สิบสี่ ยากไหมครับ กิจกรรมที่ สี่ ไม่ยากนะครับ กิจกรรมที่ สิบสี่ มีเพียงเท่านี้ครับ มีใครสงสัยสามารถ inbox มาหาได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ Goodbye see you again next time Bye bye เดี๋ยวหยุดแชร์ Stop share. Okay, see you again. See you again next time. Goodbye.